ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐโครงการต่างๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์บอกข่าวประจำวันที่ 4 มิถุนายน 2565 นะครับ มีคุณผู้ชมถามมากันมาเยอะมากเลยนะครับว่าคนที่มีประกันสังคมเนี่ยจะสามารถใช้สิทธิ์นะครับยื่นเรื่องขอเลือก ขอคืน ขอกู้ได้เมื่อไหร่นะครับคำถามนี้มีมาทุกวันนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณคุณรัตดาแซ่ลีครับท่านเป็นรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะครับท่านบอกว่าในเรื่องของการประชุมเนี่ยตอนนี้ครม.เนี่ยได้มีมติเห็นชอบแล้วนะครับในเรื่องของเงินชราภาพ3ขอแต่ว่าตอนนี้เนี่ยจะต้องส่งนะครับตัวที่ยื่นเรื่องเนี่ยไปยังสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาว่าระหว่างนี้เนี่ยทางประกันสังคมจะต้องทำกฎหมายลูกไปพร้อมๆกันหลังจากนั้นยังไม่จบนะครับจะถูกส่งเข้าไปยังสภาผู้แทนราษฎรเพื่อที่จะลงมติพิจารณาตามขั้นตอนตามกฎหมายคาดว่าจะเริ่มใช้สิทธิ์3ขอได้นะครับประมาณต้นปี 66 นี้นะครับดังนั้นแล้วคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ถามกันมาเยอะสตางค์ขอตอบว่าในปีนี้ยังไม่มีการยื่นเรื่องใช้สิทธิ์ขอเลือกขอคืนหรือขอกู้แต่อย่างใดแต่ปี 66 จะเริ่มใช้สิทธิ์หากมีความคืบหน้าอย่างไรนะครับสตางค์จะรีบอัปเดตคุณผู้ชมทันทีครับคุณผู้ชมท่านใดที่ชมสตางค์อยู่แล้วมีประกันสังคมนะครับสตางค์รบกวนนะขอข้อมูลหน่อยว่าคุณมีประกันสังคมมาตราไหน 33 39 หรือ 40 คอมเมนต์มาใต้ล่างได้หากในอนาคตประกันสังคมนะครับมีสิทธิหรือการเยียวยามาตราไหนสตางค์จะรีบอัปเดตข่าวให้กับคุณโดยตรงผ่านหน้าจอ YouTube คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารการเงินและสิทธิสวัสดิการเนาะ 4:30 น.เย็นนี้สตางค์มีไลฟ์สดนะครับคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามก็สามารถโทรมาพูดคุยกันได้เจอกัน 4:30 น.เย็นนี้ที่ช่องสตางค์มีเดียกดติดตามและกดกระดิ่งช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับคุณจะไม่พลาดข่าวสารครับมีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการต่างๆจากรัฐบาลหรือจะให้สแกนข่าวจริงหรือข่าวปลอมให้ทุกเย็นวันเสาร์ 4:30 นถึง 5:30 นสตางค์เปิดไลฟ์สดนะครับโทรถามสดๆตอบสดๆกับช่องสตางค์มีเดียอย่าลืมโทรมานะครับ